สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับคุณครูดวง ในวิชาภาษาไทยชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ก่อนอื่นให้เด็กๆนะคะ เตรียมหนังสือเล่มมานะมานีขึ้นมาเลย วันนี้คุณครูจะพาอ่านนะคะ แบบสะกดคำหน้าที่ 3 และหน้าที่ 4 จ้า เรามาเริ่มจากหน้าที่ 3 กันก่อนนะคะ ให้นักเรียนสังเกตที่เมาส์สีเขียวของครูดวงตรงนี้นะคะ คนที่อ่านเก่งแล้วก็ทบทวนไปพร้อมกับเพื่อนๆนะคะ อ อา อา ม อี มี น อา นา อา มี นา น อา นา ม อี มี ง อู งู นา มี งู น อา นา ม อี มี ป อู ปู นา มี ปู ก อากา ด อู ดู ป อู ปู กา ดู ปู ง อู งู ด อู ดู ป อู ปู งู ดู ปู ม อา มา น อี นี ม อา มา น อา นา อ อา อา มา นี มา นา อา ต่อไปค่ะ หน้าที่ 4 ด้านบนนะคะ บอแอบอแบบ ฝออึกอฝึก แบบฝึก ให้อ่านว่า ดออูดู ดออูดู ปออูปู งออูงู หออูหู ตออาตา มออามา ปออาปา พออาพา นออานา หออาหา ออาอา กออากา ตออีตี มออีมี ปออีปี ดออีดี ต่อไปด้านล่างนะคะ ตออาตา ปออูปู ตาปู ตาปูคำนี้คือสิ่งมีชีวิตนะคะ ไม่ใช่ตะปูคนละความหมายกันนะคะลูก ต่อไป ปออูปู นออานา ปู นา หออูหู ตออาตา หู ตา ตออีตี ตออาตา ปออูปู ตี ตา ปู ดออูดู ดออีดี ดออีดี ดู ดี ดี ออาอา ดออูดู กออากา อา ดู กา ตออาตา ดออูดู งออูงู ตา ดู งู มออามา หออาหา ตออาตา มา หา ตา ดออูดู ปออูปู นออานา ดู ปู นา หออาหา ปออูปู นออานา หา ปู นา งออูงู มออีมี ตออาตา งู มี ตา มออีมี ปออูปู นออานา มออามา มี ปู นา มา ต่อไปให้เด็กๆเตรียมแบบฝึกหัดภาษาไทยขึ้นมาเลยค่ะ วันนี้คุณครูจะพาทำหน้า 5 และหน้า 6 นะคะ เปิดหรือยังเอ่ย เรามาเริ่มจากหน้าที่ 5 กันเลย โจทย์ข้อที่ 5 นะคะ ลากเส้นตามรอยประและคัดเพิ่ม บรรทัดแรกก็จะเป็นสระอานะคะ ให้หนูคัดเพิ่มที่จุดสีดำด้วย บรรทัดที่ 2 มอามา ลออาลา ตออาตา นออานา กออากา หออาหา จออาจา ขออาขา พออาพา เสร็จแล้วไปต่อกันข้อที่ 6 ค่ะ เติมสระอา แล้วฝึกอ่าน ภาพที่ 1 เป็นภาพของอะไรคะ กออากานั่นเอง ส่วนภาพที่ 2 ให้สังเกตจากลูกศรที่เขาชี้อยู่นะคะ นั่นก็คือ ขออาขา ต่อไปภาพที่ 3 ตออาตา 4 มออามาไม่โทมา 5 นออานา และข้อ 6 ค่ะ ลออาลา เสร็จแล้วไปต่อกันหน้าที่ 6 เลยจ้า โจทย์ข้อที่ 7 เติมคำที่มีสระอา และอ่านเป็นคำคล้องจอง ข้อที่ 1 ค่ะ แม่ขา ข้อที่ 2 ค่ะ ป่าไม้ ข้อที่ 3 ปากกา ข้อที่ 4 หนูนา ข้อที่ 5 หมาลาย ข้อที่ 6 ขาหมู เด็กๆจ๋าที่โจทย์กำหนดว่าให้อ่านเป็นคำคล้องจอง นั่นหมายความว่าสัมผัสของสระจะต้องเหมือนกันนะคะ ในบทเรียนต่อๆไปคุณครูก็จะสอนเพิ่มเติมให้เกี่ยวกับคำคล้องจอง ค่อยๆเรียนรู้กันไปนะคะ วันนี้เป็นยังไงกันบ้างเอ่ย ถ้าไม่ทันให้ย้อนกลับมาดูได้นะคะ วันนี้คุณครูขอปรบมือดังๆให้คนเก่งทุกคนเลย อย่าลืมทบทวนการอ่านแล้วก็ส่งการบ้านกันด้วยนะคะ ลาไปก่อนแล้วนะคะ พบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ